ในคลิปนี้นะครับผมเราก็เล่น Minecraft กันนะครับแต่ว่า Minecraft ในวันนี้นะครับผมคือว่าเมื่อทำการขุด clay นะครับ clay จะให้ของ OP กับเรามานะครับแต่วันนี้เล่น Manhunt กันนะครับผมจะทำการขุด clay ไม่บอกเพื่อนนะครับผมและเมื่อเราเล่นจบรอบแรกนะครับเดี๋ยวรอบ2นะครับผมเราจะทำการเอาเพื่อนมาแกล้งนะครับให้เพื่อนเป็นคนที่ว่าต้องจบเกมให้ได้นะครับโดยที่พวกเราเป็นคนล่าแล้วพวกเราจะขุด clay ได้ของ OP มาจนเขาแบบว่าโอ้โหว้าว what มันคืออะไรนะครับผมไปดูได้เลยครับฝากกดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์ด้วยนะครับสำหรับการแกล้งเพื่อนในครั้งนี้ครับผมไปเอานะครับผมสวัสดีครับอยู่ผมสองชานะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมเราก็เล่น Minecraft Manhunt กันนะครับผมไป
อ้าวไปเลยเหรอไปเลยเหรอ
ไปดิ รออะไรอีกอะโอเคผม
เออ
Minecraft Manhunt ในวันนี้นะครับผมไม่อยากจะบอกนะครับว่าอะไรคุณอย่าเพ้อเจ้อ
เอ้ย เอ้ยม่อนทำไมมึงลอย
เออทำไม
นะ
เฮ้ย
ลอยอ่ะ
ไอ้ว่ามันลอย
อะไรไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันเป็นแบบตัวเริ่มต้นของ Manhunt ให้ผม
เอาเหรอ เอาเหรอเหลี่ยมซิกเหรอเหลี่ยม
ไม่ได้โกง No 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 that's not me bro ผมไม่เคยเหลี่ยมใคร
ซิกเหรอ เหลี่ยมซิก
โอ้ยอะไรอ่ะโอ้ยตีเฉยตีเฉยใจเย็นดิใจเย็นดิเดี๋ยวทุกคนครับจังหวะนี้ผมต้องรีบหนีแล้วฮะอยู่แถวนี้ไม่ได้แล้วอันตรายเกินโอ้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 โอเคโอเคโอเคผมต้องทำการหาอุปกรณ์ที่ผมต้องการแล้วช่วงนี้คืออันตรายมากครับแถวนี้ไม่อยากยุ่งครับพวกนี้มันอันธพาลทุกคนมันพยายามจะฆ่าผม
ไหนไหนที่ไหน ไปด้วยไปด้วย
ไม่ต้อง
หนีไวอ่ะเราอ่ะ
มารักกู
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยท่านซีโอทำอะไรอ่ะ
เอาฉันซีโอหายไปแล้ว
อ่า เราฉัน
อะไรครับอะไรครับอะไรครับคุณไอซ์โอ้โหตอนนี้
นี่ว่ะนี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ครับผมคือรู้สึกว่า
นี่
อ้าว
เอ้ยไอ้ว่ามันเหลี่ยมอีกแล้วไอ้ว่ามันเหลี่ยม
เออ
เฮ้ยทุกคนคือรอบนี้นะครับผมเมื่อเราทำการขุด gravel นะฮะเราจะได้แบบของอุปกรณ์ OP มาเลยนะครับน้องๆโอเคฮะตอนนี้ไม่ได้ขุด
ไอ้ว่ามันเหลี่ยมไอ้ว่ามันเหลี่ยม
gravel ดิขุด clay นะครับขุดดินเหนียวนะครับผมได้อุปกรณ์ที่โคตร
เฮ้ย
OP มาเลยนะครับทุกคนครับไป
โกงโกง
มาเกิดไหนมันเนี่ย
ไปทุกคนโอเคครับตอนนี้นะครับผมเราทำการนั่งหาอุปกรณ์กันเรื่อยๆนะฮะแถมรองเท้าผมยังเป็น Depth Strider อีกโคตรไวครับผมน้องๆอะไร
มันบอกว่า เคได้ของ OP บอกว่าเคได้ของ OP ต้องให้หมา
อะไรครับพวกคุณอ่ะพวกคุณไม่มีทางชนะผมหรอกครับบอกเลย
ใช้จำนวนคนเข้าสู้ดีวะ
เฮ้ยโดยเฉพาะไอ้คนชื่อพิงพัมกินแลนด์อ่ะโอ้โหไก่กาน้องๆ
เฮ้ย ได้แอปเปิลทองขอบคุณนะ
ตอนนี้ครับเราต้องทำการนี่ก่อนครับผมทุกคนนี่หาอุปกรณ์นะอุปกรณ์ได้เยอะมากครับบางอันก็ใช้บางอันก็ได้ใช้บางอันก็ไม่ได้ใช้นะครับผมโอ้แต่ผมบอกเลยอุปกรณ์ที่มัน OP เกินโอ้ OP จัดเพชรเอามาทำไมไม่รู้นะฮะเรามีเดบิสแล้ว
ท่านซีโอครับเราโคตรเกลือเลยครับ
มาทำอะไร
เราโคตรเกลือเลยครับท่านซีโอ
มาทำอะไรวะเนี่ย
เอ้ยเขาทำอะไรกันอ่ะฮะถึงเวลาแล้วเอ้ยทุกคนผมเจอมันอยู่ข้างหลังผมทุกคน
เรา ว่าแย่แล้วครับ อะไร
ไอ้พวกนั้นมันอยู่ข้างหลังผมนะครับน้องๆ
ใครไม่มี ไม่มีม่อนคิดไปเอง
พวกนั้นมันอยู่ข้างหลังผมครับน้องๆเอาไงดีครับน้องๆจังหวะนี้ฮะผมรู้แล้วทำไงนี่ดีกว่าทุกคน
อุ้ย
เฮ้
อะไรดูที่มือด้วย
ยรู้เปล่านี่คืออะไร
ดูที่มือด้วยอะไรอ่ะเฮ้ยเจ้าคู่ตำนานเหรอเฮ้ย
โอ้ เบียวคิริโตะ
ไอ้ที่นี่มันม่อนลำดับสองมือ
แกไม่สามารถชนะเบียวคิริโตะได้เราได้จะบอกให้
แม่งเอ้ย
ไปเร็วๆไม่นะ
แม่งเอ้ย
เธอ
มันติดไปยันหัวหน้ามันแล้ว
จะสู้กับเบียวคิริโตะได้เปล่า
มันติดแล้วมันติดไปยันหัวหน้ามันแล้ว
ครับจังหวะนี้ครับคือเราสามารถที่จะไป The End เลยนะฮะแบบรวดเร็วนะครับผมโห
ไม่มีดวงตา
อะไรไม่รู้เหรอว่าทุบแล้วจะได้อะไรมา
ไม่มีดวง ใช่เหรอได้ไปแล้วเหรอ
ได้มาแล้วแต่ไม่มีลูกธนูไอ้เพิ่งไปดีกว่าหาลูกกันรอลูกธนูดีกว่าวางไว้ตรงนี้แหละ
โอ้โหไปเรียนแล้วแหละ
โอเคครับเดี๋ยวผมต้องทำการไปเอาลูกธนูก่อนดีกว่าครับผมลูกธนูอยู่ไหนวะต้องไปหาในถ้ำว่ะนี่ลงเหมืองสักนิดนึงแล้วกันนะทุกคนมาลงเหมือนแบบบากิ
กูไหลตามน้ำ
วู้ฮู้
ไม่มีดิน แล้วไม่
ลงแบบคนหล่อเท่เขาลงเหมืองครับแถวนี้มีเสียง skeleton อยู่นะฮะน้องๆรีบไปฆ่า skele กันดีกว่าทุกคนวู้
โอ้แล้วชุดแม่ง netherite ทางสู้ยังไง
อะไรพวกคุณก็มีทางพวกคุณเนี่ยก็มีได้นะ netherite เนี่ย
ไหนน้ำก่อน
โคตรกากเลย
น้ำหมดโคตรล้างตู้
อะไรเธอกงกากอะไร ฮะอย่าพูดนะเดี๋ยวเธอก็โดนฆ่าหรอก
เฮ้ยทางนี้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 ครับตุ๊กเดียทางนี้ครับข้างหลังข้างหลัง
เนี่ยแถวนี้แล้วผมตอนที่ผมได้ยินเสียง skele นะครับแต่ผมไม่รู้ว่า skele อยู่ไหนนะฮะคือได้ยินเสียงจริงๆนะครับน้องๆแต่ไม่รู้ว่า
บอกเลยว่าแถวเนี้ยลำหล่อม
พี่แกอยู่ไหนอันนี้ผมไม่รู้นะฮะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววิ่งหา skele ก่อนจะได้แบบ
เนี่ยเต็มน้ำเลยครับ
มีธนูชีวิตจะได้ดีขึ้นนะครับน้องๆเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
บอกเลยว่าเต็มคราบ
โอ้ยเจอ skele แล้วทุกคนเฮ้ยเจอ axolotl ด้วยต้องฆ่า axolotl ทิ้งแล้วล่ะ
เอ็กโซลอดอ๋อ
นี่ไงโอเค axolotl สีชมพูผมได้ทำการฆ่า axolotl ทิ้งแล้วนะฮะไอ้เจ้า axolotl น่ารักแต่แกน่ะมันน่ารำคาญน่ะ อย่า
โอ้ซูเปอร์เดียซูเปอร์เดียขึ้นบนน้ำหน่อยครับ
ความสามารถผมนี่มัน OP เกินอ่ะน้องๆจังหวะนี้ครับวิ่งเลยดีกว่า
เดี๋ยวแต่งตัวก่อนแต่งองค์ทรงเครื่องก่อน
ฝั่งนู้นคงจะชนะผมไม่ได้หรอกครับนะทุกคนเรียกว่าฝีมือมันคนละขั้นอ่ะโอ้โห
มีหมวก แล้วก็อันนี้
เจ๋ง
เฮ้ยผมเจอแล้วทางไปโลกมังกรเดี๋ยวผมรอพวกนั้นก่อนดีกว่า
พอดี ตรงนู้นอีกเตียงผมอีกเดี๋ยวผมขุดให้
ฝึกซ้อมยิงธนูดีกว่าน้องๆเดี๋ยวดูม้ากันนะไม่อยากจะโม้เอาไป
เฮ้ย มีซอมบี้ธนูด้วยวะ
นี่ต้องลองดูปู้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเฮ้ยพวกคุณอ่ะมาเอ้ยอะไรวะ Serious Dedicate คืออะไรอ่ะ
อะไรอะไรอะไร อะไร complete แล้ว complete แล้ว
คือ
ดูด้วยไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ Serious Dedicate ก็คือว่าทำนี่ไงทุกคนทำที่ขุดที่พรวนดิน netherite เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเดี๋ยวนะกูเจอรังโจรว่ะ
อยู่ไหนกันอะอยู่ไหนกันนะทุกคน
เจอรังโจรอะ
ก่อนที่ผมไปผมว่าผมไปฆ่าพวกนั้นก่อนดีกว่านะครับถ้าเกิดเราเล่นมันทันหนึ่งนี้ผมรู้สึกว่ามันจบไวไปนะฮะไปฆ่าพวกนั้นก่อนดีกว่าทุกคนคือระดับผมมัน easy easy ว่า
มอนแน่ใจแล้วเหรอแน่ใจแล้ว
แน่ใจเดอยู่ไหนอะ
แน่ใจแล้วไม่บอกหรอกบอกก็รู้สิ
เดี๋ยวเจอคิริโตะคุง
ขี่เลโตคงเดี๋ยวนะผมหาเพิ่มก่อนเฮ้ยนี่
โอ้ยผมว่าผมไปโลกมังกรดีกว่าครับทุกคนครับรู้สึกว่าเขาไม่น่าจะมาแล้วมั้งจังหวะเนี้ยน่าจะกลัวครับทุกคนกลัวจะแบบหนี
เฮ้ย ไม่เป็นไรทางนี้สร้างโลกประตูไปเองได้แล้ว
หดตดหายนะฮะไปดีกว่าโลกมังกรนี่ มาแบบเท่ๆครับผมน้องๆฮึบ
ไปแล้วว่ะ เฮ้ยตู้พี่รีบไปรีบไปครับรีบไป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 มันฟันทีเดียวมังกรน่าจะตายลืม
โอ้
โอเคครับผมเอาล่ะถึงเวลาแล้วฮะป้งป้ง
รอหน่อยด
ไม่
ิ
รออะไรไม่มีคำว่ารอในหมู่โจร
ไอ้ขี้โกง
อะไรผมไม่ได้ขี้โกงผมไอเลวไอหน้าด้าน
รอก่อน
ไม่รอครับไม่รอครับพวกคุณมากันช้าเองครับผมจังหวะนี้
เฮ้ยขี้โกง
รอแป๊บนึง
โอ้
หยุด หยุดจะตรวจ
อะไรครับอะไรครับไม่มีอะไรโอ้โห
มาแล้วโอ้ย
อุ้ย
เป็นไรครับคุณไอซ์เป็นไรครับคุณไอซ์เป็นไรครับเมื่อกี้ตกใจอะไรครับ
อุ้ย
เกือบตายเกือบตายทุกคนหนีก่อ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 นเป็นไงความขี้โกงผมมันระดับ
อะไรอะไร แต่ เก่งนี่ทำไมได้
พระเจ้าครับน้องๆโอ้โหโอ้ย อุ้ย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 เกิดใหม่เกิดใหม่
อะไรอ่ะ ไอ้มอนมันได้ดูเอนชานน่ะขี้โกงอ่ะ
ย่าว้าว
ไอ้เหี้ยแม่นจังวะ
วิ่งไปต่อดีกว่าครับน้องๆจังหวะนี้ฮะผมก็ได้ทำการฆ่าท่านซีโอกับท่านบังไอซ์แล้วนะครับแต่ตายเกิดยังเหลือ2อันน้องๆไม่ต้องซีเรียส
ดูดิมันได้โทเทมสองแย่
โอ้
อืม
กะไปแล้วเชียร์ต้องแพ้แผนนี้แหมพวกแกน่ะทำไมฉันจะไม่รู้แผนชั่วๆพวกแกล่ะ
แย่ โกงขี้โกง
ไหนกันแน่วะที่ชั่ว
เออ
บอกเลยครับว่าผมมันระดับแบบว่า pro player นะฮะในการจบเกมไกลแค่นี้
ไอคนหมกเม็ดอ่ะไอคนหมกเม็ดไม่ยอมบอกอ่ะ
ถ้าไม่รู้คงแปลกแล้วล่ะครับน้องๆอย่ายิงไปก่อน
ไอตัวร้าย
มังกรเอ้ยเรียบร้อย โอ้โห
เออกูเพิ่งได้โทเทมมันใหม่
อะไรนะ
กูเพิ่งจะได้โทเทมเนี่ย
จริงจัง
เออเพิ่งได้โทเทมอันใหม่เนี่ยโอ้
เฮ้ยพี่เธอไปหลอก
ฮะ
คนเก่งไหมไปหลอกน้องเบนซ์คนเก่งไหมให้เขามาเล่นนะให้เขามาเล่น Manhunt นะเดี๋ยวไม่บอกว่ามันคืออะไรโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมได้เมื่อเราจบนะฮะแต่คลิปมันยังไม่จบนะครับเราจะทำการไปหลอกรอผู้เล่นคนเก่งของเรานะครับที่อยู่ดิสบนทีมงานเรานะฮะมาเล่น Manhunt กับเรานะครับผมไปทุกคนไปกันดีกว่าทุกคนไป โอเคครับทุกคนครับในตอนนี้นะครับผมได้ทำการเอาทีมงานผมนะครับเดี๋ยวผมจะทำการล่าทีมงานผมนะครับนั่นคือน้องกิตนะครับผมคือคนเนี้ยแต่ก่อนนะเขาเป็นนัก PVP ที่เขาชนะผมเลยเพราะฉะนั้นผม
สวัสดีครับ
เอ้ย
จะทำการเขามาล่าครับจังหวะนี้เกกิต
ตอนนี้
ชนะ
วิ่งไปเลยกิต
ผมก็ยังชนะพี่อยู่ดีพี่
เฮ้ยไปเลยกิตไปเลย
ไปเลยไปเลยมันชนะรอบเดียวมาคุย10
โอเคครับ
ปีอะมอน
โอ้โห
เธอไปตามล่าน้องกิตกันดีกว่าครับจังหวะนี้
ไป
มันไม่ต้องเลือกอันนั้นก่อนเนาะ
เดี๋ยวไอ้บอลแม่งเอาอีกแล้ว
เดี๋ยว
อะไรเอาก็คนมันเก่งอะครับน้องๆเรียบอะไรก็คนมันกระโดดเก่งอะใช่ยังไงอะโอเคทุกคนไป
ไอ้ว่ามันเหลี่ยม อะไรเรามาเราแยกย้ายด้วยเราแยกย้ายด้วยมา
แยกย้ายก่อนแยกย้ายก่อนปล่อยน้องกิตไปก่อนเธอปล่อยน้องกิตไปปล่อยน้องกิตไปเธอ
แยกย้ายเออปล่อยน้องกินไปก่อน ไม่ได้ไม่ตามแล้วไม่ตามแล้ว
พี่เอาตามผมทำไมเนี่ย ผมว่านะมันจะมีคนหนึ่งที่ตามผม
เดี๋ยวหาว่าทำร้าย
ใค รตามน้องกิตครับใครตามน้องกิต
เอ๊ะตามไม่ได้มองแล้วหันหลังแล้วเนี่ยพี่เห็นหลัง
คือถ้าเกิดแบบท่านซีโอเห็นนะก็จะเห็นมีคนตามผมห่างจากตัวอยู่คนหนึ่ง
ใคร อะไรครับน้องกิตอย่าโม้ครับผมขอร้องครับกิตอย่าโม้
โอ้โห
ไม่เอาไม่พูด
ใช่ไหมทุกคน
ไม่เอาไม่พูด
กิตน้องรักของพี่ทำอะไรอยู่
อะไรพี่อะไรพี่
ทำอะไรอยู่อะเกตตัดไม้เหรอ
ตัดไม้อยู่พี่ไปดีกว่าเออตัดไม้อยู่
โอเคกิตโอเคกิตได้เลยน้องรักตัดไม้ไปตัดไม้ไปน้องตัดไม้ไป
ไปไปต่อไปไปต่อไปไป
อะไรนั่นนะ
โอเคครับผมนะ
สู้สู้
สู้ๆกิตสู้ๆกิตสู้ๆ
เนี่ยโลกมังกรสังคมไม้ครับแม่งเหลี่ยม
เออ
เกมก็เหลี่ยมคนก็เหลี่ยมอะไรจะเหลี่ยม
เออคนกันเหลี่ยม
คนแม่งเหลี่ยม
อีก
แข่งกันเหลี่ยมเอาดิ
เออแข่งกันเหลี่ยม
เธอกินน้องรักเราหายไปแล้ว
กินหาย
กินหาย
ไอ้ยกินทำไมต้องหนีด้วยอ่ะไม่ต้องหนีแล้วนี่พวกพี่ก็ไม่ได้ตามแล้วนี่
หนีไกลไปเปล่าน้องกิตหนีไกลไปเปล่าน้องกิต
ไม่เชื่อหรอก แน่นอนมันต้อง
กิตหายไปไหนวะทุกคน
กินหาย
ไกลอยู่แล้ว โลกนี้มันอยู่ยาก
ผมว่าเขาหายเร็วไปครับน้องกิต
โลกนี้มันอยู่ยาก
ทำไมโลกนี้มันอยู่ยากวะ
ไม่อยู่ยากเหรอทำไมอ่ะทำไมดูยาก
ก็อยู่ง่ายนะที่ยากนะกิต
อยู่ยากคนเหลี่ยมมันเยอะพี่
ไม่มีใครมันเหลี่ยม
ไม่มีเมื่อกี้มึงจะบอกว่าถ้าซีโอเหลี่ยมวะถ้าซีโอไม่เคยเหลี่ยมใคร
เออ
อะไรวะ
ก็ไม่แน่เราอาจมีคนดีมีแบบคนเรามันมีหลายมุมพี่
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้โหคนเรามีหลายมุม
เออ
ไอ้กิจหายไปไหนวะผมหากิจไม่เจอเลย
ไม่รู้หาไม่เจอเหมือนกันไม่รู้ไปไหนละ
โอ้ข้างหน้ามีรังโจรนะครับน้องๆ
เฮ้ยกิจอาจจะไปถล่มรังโจรอยู่ก็ได้นะเว้ย10อ่ะ10ต่อให้อ่ะเฮ้ย
พอหรือเปล่าหนึ่ง
เฮ้ยพอหรือเปล่า
โอเคครับเราเจอน้องกิจแล้วฮะน้องกิจอยู่ตรงนู้นครับผมอยู่ไกลมากเลยฮะเราจะไปหาน้องกิจยังไงดี
ไม่อยู่ไหนวะ
โอ้โห
กูหาไม่เจอ
going โอ้โห
เอาก็มันไม่มีเข็มทิศอ่ะก็น้องกิจก็วิ่งดี
หาไอ้เบโกไม่เจอ เออมันไม่โอเคนะเออ
เดี๋ยวเราตามน้องกิจไปฮะเธอรีบตามน้องกิจมาแล้วน้องกิจวิ่งไปแล้วเธอนู่น
ใช่หรือเปล่า ไม่ต้องเจอดีแล้วพี่ผมไม่อยากเจอพี่
อยู่นู่นเลยอยู่นู่นเลยไกลเลยครับไกลเลยครับทุกคน
ไปไหมหา
อาหารหมดจิบหายแล้วอาหารหมด
เฮ้ยกูเห็นว่าเราเห็นว่าเราเห็น
เอาวะเอาวะเอาวะเอานะพี่เอานะพี่เดี๋ยวเอ้ยเราจะลุมกิจแล้วเว้ยเราจะลุมกิจแล้วเว้ยกิจ <laughs>
ลุงกิดลุงกิด
ฮะ
ไอ้กิด
ที่ไหนวะ
มานี่เรากิด
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยว
อะไร
อะไร
อะไรเรื่องแสงว่าเมื่อกี้นี้ผมเห็น
ไม่มีกิดอย่า
เต็มตัว
เฮ้ยไม่มันแสงมันวิบวับวิบวับไง
เพ้อเจ้อกิดขอร้อง เออกิด
เหมือนผมเห็น
รู้จักกับ warm light อะ
อย่าเพ้อ
warm light อะ warm light อะ
เหมือนผมเห็นเหมือนผมเห็น
เจ้อกิดอย่าเพ้อเจ้อ
Nether
warm light warm light
อย่าเพ้อเจ้อกิดอย่าเพ้อเจ้อ
เออ warm light warm light
ช่วงนี้หลอนนะเราเนี่ย
เออ
เธอไอ้กิดอยู่นี่ไอ้กิดอยู่นี่ไอ้กิดอยู่นี่เร็ว
โอ้โห
กินอยู่นี่กินอยู่นี่
เธอ เอาเธอโอ้โหได้
โอ้โห
เร็วเข้า
สิโอ้วิ่งช้าสุดเลยเธอ TP มาเธอ TP มาเร็ว
เป็นการล่าที่แบบโอ้โห
อืม อาหารไม่มี
สวัสดีจ้า
ไม่มีเหรอ อ้าวโอ้กูมาไปไหนเนี่ย ทุกคนผมปาหอกแรงไป มันยังหมุนไม่หยุดเลย
ไอ้พี่กิตจะไปไหนอ่ะ
นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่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 
พี่กิต
อ้าว เกิดใหม่ พี่ไอ้แป๊บนึงพี่ไอ้ตอนนี้พี่ไอ้อยู่พิกัดไหน
เกิดใหม่เหรอ
F3 ให้ดูหน่อย
ตามตุดผมอยู่เนี่ย
618 65แล้วก็ลบ 230
616 618เหรอ กูปาหอกมาพิกัดคุณอยู่ 3,000 แล้ว
อะไรวะน่ะใครชื่อยิ่งกว่าโพไซดอน
หอกเหี้ย
หกมันตีศูนย์แบบ
โอ้
เอากิดแล้วเข้ากิดแล้วเร็วเร็วหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
โอ้โห
เธอวิ่งเธอโอ้ย
โอ้โห โอ้โห
อาจารย์
ที่ว่าไปไหนอีกแล้ววะ นอกจากมันจะไม่ตายแต่มึงหายไปเนี่ยคืออะไรเอากิดทำไมยืนทำช่ำวะ
เฮ้ยกิดทุกคนครับเราต้องรีบจัดการกินแล้วทุกคนเดี๋ยวกินมันจะจบเกมแล้วทุกคน
โอ้โหดาบผมมาโอ้โหจบเกมเลยพี่ยังไม่มีของอะไรเลย
เดี๋ยวกินมันเก่งเดี๋ยวกินมันเก่ง
เออกินมันเก่งไปเลยวัวจ้า
เฮ้ยมาครับของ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 ว่ามาดูแล้วคนครับของ
เฮ้ยเอาละทุกคนเอ้ยกิน
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
ไปเลย
อาจารย์ โอ้ย
มันโดนไหมนะมอนโอ้ยเขาพายเรือหนีเลยเขาจะไปสู่
จ้า อ้าวช่วยด้วย
มันหล่นที่ไหนวะ
ไม่รู้
มันหล่นที่ไหนของมัน
ตีสุดดีอะอะไรโอเคทุกคนเรา
อีกชิ้นเดียวพออย่างละชิ้นพอ
ต้องรีบจัดการน้องกินแล้วทุกคนกินมันวิ่งหนีไปแล้วทุกคนกินวิ่งหนีไปแล้วเธอกินวิ่งหนีไปแล้วเธอเร็ว
อย่างละแล้ว กรีดกลับมาก่อน
จง
ต้องใกล้กินแล้ว
ไม่ไม่
กรีด
ไม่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 
กิน
กรีดทำไมเราขี้กลัว
กินอะไรกลัวอะไรกินโอ้ทุกคนเขาวิ่งเขาว่าพายเรือไปแล้วครับเขาพายเรือไปแล้วครับ
กรีด ไปเรือวะเฮ้ย4x100วะ
4 คูณ 100พี่
แล้วไงระดับผมอะ
4x100 เรือ4x100เรือหางยาวอ่ะ
ระดับผมอะมันเป็นแบบ professional ครับน้องๆ
เดี๋ยวตีศูนย์
ชิบละ ชิบละ
มึงหายไปแล้วอะ
ชิบละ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 เรือจะแตกชิบละ
ช่างมัน
เรือแตกแล้วเรือแตกแล้วเรือ
ยัง
เฮ้ยงามไส้งานนี้งามไส้วะเงินเรือมันแตก
โหอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไร
โอเคนี่ฮะเราต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับจังหวะนี้เฮ้ยเธอไอ้กิจอยู่นู่นเธอเอาไงดี
ไหนไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
นู่นไกลโอ้โหมันขับเรือไปไกลเลยทุกคน
เสียงมันหายไปแล้ว
เป็นรู้สึกใจอ่ะ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่นี่ผมขับเรือไปไกลมากเลยมันขึ้นเขาแล้วมันขึ้นเขาไปแล้ว
กำลังไป กำลังไปกำลัง
เห็นน้อยเห็นปะ
มอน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 กูมาแล้วมอน
ว่าพี่ไปก่อนโอ้ยกินขึ้นเขาไปแล้วกินขึ้นเขาไปแล้วกินไปแล้ว
กินไปแล้ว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 
เธอว่ายน้ำไปเลยเธอมีตีนไว้อยู่
กูพายเรือมาแล้ว
โอ้โห
ปุ้ง
เอ๊ะเอ๊ะ
อะไร
อะไรกิจอย่าเพ้อเจ้อกิจ
อะไรกินอะไรอะไร
เฮ้ย
อะไรเอะอะไร
วงกรมันอยู่อะไรวิ่งอยู่อย่างงี้วะ
เฮ้ย
อะไรกิจอย่าเพ้อเจ้อกิจ
อย่าบอกนะ
โอ้โห
ตรงนั้นน่ะมันจบไปแล้วกิจ
จบเกมยูฮู
เย้พวกเราชนะแล้วพวกเราปรับไวไลได้
เย
อีกนิดเดียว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 พี่จะตกละ
้ โอเคทุกคนใน10คลิปนี้นะครับเราก็จบกันที่ว่าผมชนะเราชนะกันอีกแล้วนะฮะ
เย้เราชนะเราชนะ
โว้อย่างที่บอกนะครับคลิปนี้สอนให้รู้ว่าธรรมะชนะธรรมไไปก่อนละลาก่อน bye คลิปเลยเดี๋ยวไร้
ครับผม
โกงคิดโกง
สาระจริงๆเลย
โลกมันโกงสังคมมันเหลี่ยม
โกง
<laughs> โลกกลมสังคมมันเหลี่ยมใช่ครับโอเคลาก่อนทุกคน